ถ้ามีงบสองพันพี่แนะนำเมาส์ตัวไหนครับ
สองพันหาได้เต็มไปหมดครับ ถ้าสองพันก็จะกลางๆเนาะถ้ายิ่งใช้พันเฮิร์ตแล้วแบบโอเคแล้วพอแล้วอะไรอย่างงี้ยิ่งเยอะเต็มไปหมดเลยนะอันนี้ก็ต้องไปเลือกที่รูปทรงแล้วเป็นคนมือใหญ่มือเล็กอะไรอย่างเงี้ยบางคนมือใหญ่อย่างผมเงี้ย
อืม
พอมือใหญ่แล้วไปใช้เมาส์เล็กมันก็มันก็รู้สึกว่าจับแล้วมันรู้สึกมันเทอะทะมือเรามันเกินเมาส์ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คลิกลำบาก เวลาลากเมาส์อะไรมันก็ไม่ smooth เหมือนที่เราคิดเลย มือรูปทรงเมาส์อะไรพวกเนี้ยมันมีผลหมดเลยเพราะว่าจะให้บอกเจาะจงว่าแบบ เอาตัวนี้นะดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกต้องรู้ก่อนว่าทรงเมาส์ที่ตัวเองชอบอะเป็นแบบไหนหน้าต่ำท้ายโด่งเมาส์เล็กเมาส์ใหญ่เมาส์ทรง balance เมาส์มือขวาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่าน้องน้องชอบแบบไหนน้องต้องรู้ก่อนแล้วก็ไปจิ้มเลือกเอาเลยว่าแบบเมาส์รูปทรงแบบนี้เนาะมันมีรุ่นนี้ยี่ห้อนี้แล้วก็เราก็ค่อยไปดูสเปคข้างในว่าแบบ เขาใช้เซ็นเซอร์อะไรวัสดุเมาส์เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยจริงอยู่ครับที่เมาส์แบบไหนมันมันก็ใช้ได้ถ้าเซ็นเซอร์ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีลึกลงไปอีกว่าแบบพอซื้อมาแล้วมันมันจับไม่ถนัดมืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมารู้สึกเสียเสียดายทีหลังอย่าง ถ้าให้พูดประสบการณ์ตัวเองก็คือตัว Ajazz ตัวหนึ่งห้าเก้าป่ะที่เราซื้อมาซึ่งมันเป็นเมาส์เมาส์เล็ก แล้วผมเป็นคนมือใหญ่ผมก็เล่นไม่ได้ เนี่ยทั้งที่แบบ เซนเซอร์เขาก็ดี polling rate แม่งก็ แปดพัน เฮิร์ตซ์แต่ผมก็เล่นไม่ได้เพราะว่าแบบผมจับไม่ถนัด เนี่ยมันก็แบบมัน หลายองค์ประกอบครับ มันให้บอกชี้เฉพาะเจาะจงเลยว่าแบบเป็นเมาส์ตัวนั้นตัวนี้ไม่ได้น้องต้องรู้ก่อนว่า ชอบรูปทรงเมาส์แบบไหน แล้วก็ pull polling rate เราใช้ปกติอยู่อยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเกิด เราใช้เล่นอยู่ สองพัน สามพัน สี่พัน อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปมองเมาส์ที่มันรองรับ polling rate พวกนั้นแต่ถ้า ใช้แค่พันเฮิร์ตซ์พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะมากมายครับเต็มตลาดไปหมดเชื่อว่าเดี๋ยวนี้เมาส์มันก็ผลิตออกมามันก็แบบ พอคู่แข่งมันเยอะเนาะคนที่มัน ผลิตออกมาได้ไม่ดีวัสดุไม่ดีเซ็นเซอร์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตกลงไป
อืม
มันก็สู้เพื่อนๆที่เขาขึ้นมาในระดับสูงกว่าไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเมาส์ในตลาดการแข่งขันมันสูงนะครับผมก็เชื่อว่าเมาส์มันก็แบบ ทั้งเซ็นเซอร์ทั้งวัสดุอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างดีขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ลองเลือกที่รูปทรง ลองดูรูปทรงที่ตัวเองชอบก่อน ถ้าชอบถ้าจับถนัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเรื่องเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ก็เข้าไปค่อยค่อยไปดูในรายละเอียดภายในอีกที
ไม่แนะนำตัวที่เองขายเหรอ
ก็
สามสี่ตัวทั้งหมดอะ
ถ้าโล Logitech ตัดออกไปก่อน เพราะมันเกินงบ Logitech มันตอนนี้ประมาณ สามพัน กว่าบาทมันน่าจะเกินงบน้องเขาตัวที่ใช้อยู่แล้วราคามันอยู่ในงบที่น้องเขาตั้งไว้ก็มี Ajazz หนึ่งห้าเก้า Apex แล้วก็ Fantech Helios สองเนาะ ซึ่งเมาส์ตัวเนี้ยมันแตกต่างกันก็เยอะอยู่ รูปทรงก็แตกต่างกันเลยเมาส์ ของ Fantech อะมันจะเป็นรูปทรงสมมาตรคือแบบ เหมือนเมาส์ตลาดทั่วไปเลยจับปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัว Ajazz อ่ะมันจะเป็นหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับคนมือเล็กๆน่าจะชอบไปทางฝั่ง Ajazz มากกว่า Ajazz อ่ะเขาเขาอัดสเปคมาให้เยอะกว่าด้วยด้วยด้วยความที่เมาส์เขาใหม่กว่าเมาส์เขาเพิ่งออกมาครับก็คือเซ็นเซอร์ที่ได้มันเป็น สามเก้าห้าศูนย์ ก็น่าจะเป็นตัวท็อปของ PixArt แล้วมั้งตอนนี้นะครับแล้วก็ polling rate ก็คือ แปดพัน เฮิร์ตซ์ส่วนตัว Fantech เนี่ยมันเป็น PixArt สามสามเก้าห้า แล้วก็ polling rate เขาวิ่งสูงสุดแค่ พัน เฮิร์ตซ์ก็นั่นแหละก็ประมาณนั้น Fantech ตัวที่ polling rate หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์อ่ะคือมันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย น้องก็จะเหลือเงินเอาไว้ซื้อ skin สวยๆห้าร้อยแต่ถ้าถ้าถ้าเกิดน้องจะเอาตัวท็อปที่มันเป็นตัว สี่พัน เฮิร์ตซ์อ่ะน้องก็ต้องเพิ่มจาก สองพัน มาอีกห้าร้อยเป็น สองพันห้าร้อย แต่ถ้าถ้าเป็น Ajazz ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ส่วนถ้าเป็น Fantech ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
ก็ประมาณนี้แต่ถ้าถ้าวัดกันที่สเปคเลยนะพูดถึงสเปคเลยมองเอาสเปคซ้ายสเปคขวาเลย Ajazz แดกเป็นทุ่ง
อืม
เพราะ Ajazz เขารองรับ polling rate แปดพัน เฮิร์ตซ์เนาะเซนเซอร์เขาก็ดีกว่าแต่ผมชอบ Fantech มากกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าเซนเซอร์ที่ Fantech เป็นรองคือ สามสามเก้าห้า กับ สามเก้าห้าศูนย์ เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ต่างผมใช้ได้ทั้งสองตัวแล้วก็ polling rate ที่ Fantech มี หนึ่งพัน กับ Ajazz มี แปดพัน ผมก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะผมใช้แค่ หนึ่งพัน ต่อให้มันจะรองรับเป็นแสนก็แล้วแต่ผมก็ใช้แค่
อืม
หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นสำหรับผมผมให้
อืม
Fantech
อืม
เพราะว่าวัดที่รูปทรงผมจับถนัดกว่า
อืม
แค่นั้นใช่ไหมเมาส์ที่แพงกว่าไม่จำเป็นต้องดีที่สุดสำหรับใครบางคนนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยผมไม่ผมผมรู้สึกว่าต่อให้มันแพงกว่าแต่ถ้าผมจับไม่ถนัดผมก็เล่นไม่ได้เพราะ Fantech เหมือนกับได้เซ็นเซอร์ที่ต่ำกว่าได้ polling rate ที่น้อยกว่าอะไรเงี้ยแต่ polling rate ที่ต่ำกว่ากับน้อยกว่าของเขาอะไรเงี้ยมันพอดีแล้วสำหรับผมผมก็ไม่จำเป็นต้องไปหาเมาส์ที่แพงกว่านี้ส่วนตัวก็คือถ้าให้พูดรวมๆเข้าเข้าใจง่ายๆเลยก็คือเลือกตามสิ่งที่เราชอบครับมันไม่มีอะไรต่อให้เราไปนั่งดูทุกๆคนที่เขารีวิวเป็นสิบเป็นร้อยคนเขาบอกตัวนั้นดีตัวนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยมาถึงเราจริงๆมันอาจจะไม่ได้ดีแบบที่เขาพูดก็ได้ไม่คือคือไม่ได้หมายความว่าเมาส์เขามันไม่ดีนะหมายความว่าพอมันมาอยู่กับเราอ่ะบางทีมันอาจจะไม่ใช่มันมันอาจจะไม่ได้ถูกจริตเรา
อืม
เราอาจจะไม่ได้ใช้แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหมันโอเคมันดีเหมือนกับที่เขาใช้อะไรอย่างเงี้ย